กันต่อครับพี่น้องครับกับหวยท่านผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีมาช้าดีกว่าไม่มาคณาจารย์อีกท่านหนึ่งครับงวดที่ผ่านมาก็ยังเอาอยู่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามสโลแกนครับมื้อนี้แอดมินสิบห้าพีพาน้องไปปิดท้ายรายการกับท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีมาช้ายังดีกว่าไม่มาครับพี่น้องครับให้พี่น้องเข้าไปลดต้นทุนนะครับเด้ออีกหนึ่งคณาจารย์ครับพี่น้องครับที่ยังคงอยู่ กับแอดมินมาเกือบจะเข้าสามปีครับพี่น้องครับให้พี่น้องไปพิจารณานะครับเด้อคณาจารย์ท่านนี้ ก็สุดยอดเหมือนกัน นี่ครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาสิบชุดตรงๆสิบชุดตรงๆก็ยังเดินดีเหมือนเดิม เดินดีคือเก่าครับพี่น้องครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยังเอาอยู่ เป็นหยัง เอฟ ซี ใหม่เข้ามาแอดมินเป็นหยังจังว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ท่านอาจารย์ให้ความเมตตาแอดมินมาอยู่กับแอดมินมาเกือบจะสามปีแล้วครับพี่น้องครับ มีหลุดแค่สองงวด หลุดแค่สองงวดเท่านั้นครับพี่น้องครับ ถือว่าสุดยอดคณาจารย์อีกท่านหนึ่งจะถูกเสมอไปก็ไม่ใช่จะผิดเสมอไปก็ไม่มีครับพี่น้องครับให้พี่น้องเข้าไปพิจารณา วิเคราะห์ไต่ตองเอาเด้อครับเด้อวันนี้ท่านอาจารย์ส่งมาแล้วครับพี่น้องครับแอดมินก็รอรอ เอฟ ซี ทั้งช่อง เอฟ ซี เก่าจะรู้ดีก็รอเหมือนกันรอเอาไปตัดกับพี่น้องครับแอดมินกะล่อเอาไปตัดคือกันแอดมินพร้อมจะลงทุนเหมือนกัน ให้พี่น้องเฮาไปพิจารณาด้วยครับเด้อ แอดมินสิบห้าพี่น้องเฮาไปปิดท้ายรายการงวดประจำวันที่ หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหวยงวดนี้ออกจังหวัดพังงาเป็นหวยสัญจรออกตรงกับวันเสาร์ให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอเอาไปเบิง เอาไปตัดกับคณาจารย์ต่างๆแอดมินคิดว่าช่องแอดมินจะก็มีดีเหมือนกัน บอกว่าแต่พี่น้องจะเอามาจากไสก็ตามแต่ครับพี่น้องครับพี่น้องจะเอามาจากเลข ฝันเลขรถออกใหม่หรือเลขที่บ้านหรือเลขต่างๆบอกว่าแต่ช่อง YouTube บอกว่าแต่ช่องเลี้ยวหรือบอกว่าแต่ช่อง Facebook หรือบอกว่าแต่ช่อง TikTok พี่น้องคิดว่าสรรหามากคือกันทั้งนี้ทั้งนั้นครับพี่น้องครับแอดมินบอกกล่าวเราซิปให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณา แคปหน้าจอคณาจารย์ของแอดมินไว้บอกว่าแต่สิเป็นหวยท่านอาจารย์อ๋อไม่เชื่อไม่เป็นไรบนและล่างท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีบนและล่าง เอฟ ซี น้องเอล่างหวย ไม่มีคือไม่มาบนและล่างของแอดมินแคปหน้าจอไว้ทุกสิ่งทุกอย่างเอามากางออกพร้อมกับเอาไปตัดด้วยครับเด้อก่อนพี่น้องสิลงทุน แอดมินคิดว่า หวยช่องแอดมินสิพาพี่พาน้องลดต้นทุนไม่มากก็น้อยบวหลายเนี่ยห่างครับพี่น้องครับเฮามาเบิ่งสิบชุด ของท่านอาจารย์บนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยวให้พี่น้องเฮาไปพิจารณาเฮามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับก่อนอื่นแอดมินสิพาพี่น้องเฮาไปย้อนกระบวนความกันเหมือนเดิมหวยช่องเราต้องย้อนกระบวนความหวยท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดงวดที่ผ่านมาหวยห้ามซื้อบนอย่างเดียวสิบชุดตรงๆผลหวยออก เจ็ดเจ็ดบนไม่มีจริงๆครับพี่น้องครับไม่มีจริงๆวันนี้เดินทางมาแล้วดีท่านอาจารย์ท่านอาจารย์บอกว่าลืมครับพี่น้องครับแอดมินโทรไปท่านอาจารย์ส่งมาให้ท่านที่เอามาเบิ่งกันว่าหวยงวดนี้ท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีเสียหายเฮ้าลดต้นทุนเป็นหวยตัวไหนเอามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับหวยท่านผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีสิบชุดตรงๆครับส่งมาแล้วครับพี่น้องครับแอดมินเขียนลงกระดาษพร้อมกับอธิบายให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับ เริ่มต้นกันด้วยครับพี่น้องครับเริ่มต้นกันด้วย แปดเจ็ด เจ็ดแปด หกเก้า เก้าหก ห้าศูนย์ ศูนย์ห้า สี่หนึ่ง หนึ่งสี่ สามสอง และ สองสามครับพี่น้องครับสิบชุดตรงตรง นี่ครับพี่น้องครับหวยท่านผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรี ส่งมาเมื่อนี้แอดมินโทรตามครับพี่น้องครับปิดท้ายรายการพอดีพอดีครับงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหวย ห้ามซื้อ หวยห้ามซื้อบนอย่างเดียวครับพี่น้องครับบนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยวล่างบ่เกี่ยวด้วยครับเด้อ สิบชุด สิบชุดครับพี่น้องครับเริ่มต้นกันด้วยแปดเจ็ดเจ็ดแปด หกเก้า เก้าหก ห้าศูนย์ ศูนย์ห้า สี่หนึ่ง หนึ่งสี่ และสามสอง สองสามนี่ครับพี่น้องครับดังมากๆครับพี่น้องครับสามสอง สองสามท่านอาจารย์สูตรท่านอาจารย์บอกว่าไม่สนหวยดัง สูตรคำนวณว่าจากไหนไปแบบนั้นครับนี่ครับงวดที่ผ่านมาท่านอาจารย์ก็ยังเอาอยู่ครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่แอดมินบอกเก้าเราซิมให้ เอฟ ซี ทั้งช่อง เอฟ ซี เก่าจะรู้ดี เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาเกือบสามปีที่ F ที่แอดมินทำ YouTube มาก็มีท่านอาจารย์นี่แหละครับเป็นตัวชูโรงเป็นเจ้าแรกๆที่เป็นหวยห้ามซื้อ เกือบสามปีครับพี่น้องครับมีหลุดแค่สองงวดเท่านั้น มีมาแค่สองงวดเท่านั้นนอกนั้นลดต้นทุนได้ดีมากๆ ปิดท้ายรายการครับพี่น้องครับปิดท้ายรายการ ให้พี่น้องเฮาไปพิจารณานะครับเด้อวิเคราะห์ไตร่ตรองก่อนพี่น้องเฮาจะตัดสินใจในการลงทุนทุกครั้ง ก่อนต้นคลิปครับพี่น้องครับแอดมินบอกให้พี่น้องเฮาว่าจังไดกะไปแบบนั้นล่ะครับพี่น้องสิได้หวยมาจากไสก็ตามแต่พี่น้องพี่น้องจะได้หวยมาจากช่อง TikTok หรือช่องเรียวหรือช่อง YouTube หรือช่อง Facebook ต่างๆลด ความฝันหรือคณาจารย์ตามป่าตามเขาหรือตามวัดตามว่า หรืองูเข้าบ้านหรือออกรถใหม่ให้พี่น้องเฮาถ้ามีในจำนวนสิบชุดนี้บนให้พี่น้องโยยังไว้นะครับเด้อโยยังไว้ครับจากพี่น้องจะลงทุนลอตเตอรี่สิบใบยี่สิบใบก็ให้พี่น้องลดต้นทุนลงมาเหลือแค่สามใบถึงห้าใบก็พอถามว่าอ้าวห้ามห้ามซื้อคือคือว่าให้ซื้ออยู่ ชอบไผชอบมั่นครับพี่น้องครับชอบใครชอบมันถ้าเกิดมันไม่มาพี่น้องเฮาก็จะได้ลดต้นทุนแต่ถ้าเกิดว่ามันมาจริงๆพี่น้องก็จะได้น้อยดีกว่าดีกว่าขาดทุนเพิ่นสิว่าโอ้ยแอดมินเป็นเพราะแอดมินนั่นล่ะบ่ให้ข่อยซื้อคณาจารย์เจ้านั่นล่ะบ่ให้ข่อยซื้อห้ามข่อยซื้อข่อยว่าข่อยสิใส่หนักๆอยู่นี่หนึ่งสี่กับสามสองนี่ข่อยว่าข่อยสิใส่หนักๆอยู่แอดมินก็เห็นมาคือกันครับหวยดังมากๆงวดนี้ก็คือหก เจ็ด สองและสามสองหวย คุณแม่ ต้นสะเดาเพิ่นวานะครับดังมากๆดังอีหลีครับพี่น้องครับ แต่ท่านอาจารย์บอกว่า สูตรคำนวณไปอย่างนั้นถ้าเชื่อ ก็ตามกันไปถ้าไม่เชื่อ ก็แล้วแต่ท่านอาจารย์ว่าจังสันครับแอดมินไม่ก้าวล่วงแอดมินแค่เป็นตัว ผ่านบอกกล่าวเราซิปให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณาเบิ่งครับงวดงวดหลายๆงวดที่ผ่านมา เอฟ ซี เก่าจะรู้ดีในสูตรคำนวณและมันสมองของท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรี บางคนก็ว่า โอ้ยแอดมินข่อยบ่เชื่อดอก เจ้าบอกข่อยเสมอเสมอว่าหวย กองฉลากไม่มีหวยดับเป็นเรื่องจริงครับพี่น้องครับแอดมินบอกกล่าวเราซิปให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเสมอเสมอว่ากองฉลากไม่มีหวยดับกองฉลากไม่มีหวยเด่นแต่เป็นหวยหลุดหรือไม่แอดมินบอกกล่าวลวงครับ แต่ ตามที่ แอดมินบอกกล่าวเราซิปให้ เอฟ ซี ทั้งช่อง เอฟ ซี เก่า จะเชื่อท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีดังเช่นเชื่ออาจารย์ออกไม่เชื่อไม่เป็นไรคือกันครับให้พี่น้องเฮาไปพิจารณานะครับเด้อเบิ่งวิเคราะห์ไต่ตองมันเป็นแค่แนวทางเท่านั้นกับสวัสดี เอ ซี เก่า เอ ซี ใหม่ที่เข้ามารับชมกับขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินน้อยได้ดีเสมอมาฝากนี้ด้วยกับเด้อช่องน้อยๆแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อไปที่มินลงหวังว่าสิมีหวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายก็น้อยครับพี่น้องครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนาหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ขอให้ร่ำให้รวยด้วยครับเด้อถูกรางวัลใหญ่ๆรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่และที่ห้าปังๆรวยๆครับในงวดสิ้นเดือน กุมภาพันธ์นี้ วันแห่งความรักขอให้พี่น้องหักครอบครัวหักกันได้หลาย คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ